ไม้ชิมนะฮะไม่เอาแต่ต้นกล้วยกับต้นตาล ตั้งแต่ต้นมะละกอเอาไปหมด
มะละกอใช้ได้พี่
ครับ
โอ้มะละกอใช้ได้
พอสับผสมแล้วก็ไม่รู้กัน
ไม่ต้องกล้วยกับต้นตาล อ๋อเข้าใจเนาะ
ครับ
แล้วไผ่พี่ยังไงไผ่
มี ไผ่ก็มีมานะฮะไผ่ เดี๋ยวเชิญเดินดูเลยครับ
มีเครื่องขายไหมเนี่ยผมสนใจจะทำมั่ง มีมาแนะนำหน่อยเครื่อง ไหนพี่ไผ่อยู่ตรงไหนพี่อธิบายหน่อย
อ๋อ ครับอันนี้เป็น รถไถวิ่งเข้าไปแล้วก็ อันนี้สดครับอันนี้มีไม้มะพร้าวไม้สารพัดไม้เดี๋ยวเดินดูรอบๆก่อน
ว่าไผ่อยู่ตรงไหนวันนี้มีไผ่เข้าไหม
ช่วงนี้จะไม่มีไผ่เพราะเขาตัดหน่อกันนะฮะ ไผ่นี่ธรรมชาติแล้ว พอออกหน่อแล้วมันจะเป็นลำแล้วจะไม่ออกหน่อเขาจะต้องตัดมาตัดทิ้งขายให้เราครับ
อันนี้ไงครับกลอย่างนั้นนะครับ ไม่ถึงมันแตกเลย
อันละ700
700นี่คืออยู่ที่นี่
ตัวนี้เป็นเครื่องสับค่อนข้างใหญ่นะฮะใช้มอเตอร์250แรง วันหนึ่ง200ตันได้8 ชั่วโมง
วันละ 200 ถ้าเกิดซื้อเครื่องอย่างนี้พี่ขายเท่าไหร่พี่ทำเองด้วยใช่ไหม
ครับ ขายอยู่ประมาณ2 ล้านกว่าบาทครับ
2 ล้านกว่าบาท200 ตันต่อวัน
ครับ
โอเค
ถ้าใครมีสถานที่มีอะไรโอเคเราไปรับจ้าง
รับจ้างทำให้ด้วย
ครับหรือไปแบ่ง ผลประโยชน์กันว่าเป็นยังไงมาคุยกัน
ประโยชน์กัน นี่เขารับซื้อ เขาส่งให้โรงปูนโรงอะไรสารพัดเลยตอนนี้ความต้องการสูงมาก
อ๋อเราใช้
แล้ว แถวบ้านผมเห็นหมดแล้ว
อะไรนะพอดีเราก็ขายนะพอดี
ตามหัวปวกตามอะไรไม่เหลือสักต้น
นี่เอามาให้พี่อีทหมดเลย
มันขนมานี่หมดแล้ว
พี่อีทกินหมดเลย
ไม้อะไร
คือ ตามหัวไร่หัวนานะที่มันมีต้นสะระมันตัดถึงดินเลยนะและมีการลักกันด้วยในนี้แถววังไอ้แถวสีโมสดเดี๋ยวลักชิบหายเลยต้นไม้
หัวปวก
มาทางนี้หมด
ตอนนี้ไม้ที่มาเยอะเนี่ยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวนี้การเกษตรเปลี่ยนไป อย่างมันราคาดีเขาก็เอาแมคโครโละยูคาออกมาปลูกมัน
ตัดต้นมัน นี่ โละ
ยาง
นะฮะพอไล่ไปมานะก็โละหมดเป็นคล้ายๆ
ยูคาเท่าไหร่เปล่า ต่อไปนะฮะจะกลาย
ตามกระแส
เป็นเชิงพาณิชย์หมด
เป็นทะเลทรายแล้ว
ปลูกยางหมดตามกระแส
ปลูกไอ้ไม่ใช่ปลูกยางปลูกมัน
ปลูกมันปลูกอ้อย
ปลูกอ้อยอ้อยราคาดีแถวสระแก้วแถวผมอยู่อะหมดแล้วไม่เหลือ
อะไรราคาเดียวหมด
ทางเราก็ย่อย ใบอ้อยด้วยย่อยฟางข้าวด้วยต่อไปวัวมองคอน
รับตันเท่าไหร่
เอาท่านที่ไม่ได้ฟังนะครับ
ตรงนี้
อันนี้กำลังผลิต200 ตันต่อวันนะครับ200 ตันต่อวัน รับซื้อประมาณ700 บาทนะครับใช้ทุกอย่างต้นอะไรก็เอาหมดยกเว้นต้นกล้วย
700ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ
นะต้นกล้วยไม่เอานะครับก้านอะไรก็เอาหมดเลยไผ่ก็เอาแต่ไผ่ไม่เยอะไผ่ไม่เยอะเพราะว่าท่านยังปลูกกันน้อยนะครับ แต่ว่าไม้พวกนี้ก็ใช้ได้หมดเลย ลายนี้ถ้าเกิดท่านใดสนใจเป็นนักลงทุนนะนักอุตสาหกรรมนะพี่อีทเขาทำด้วยนะครับลาย2
ขายประมาณ
ล้านบาท
หมายความว่าเราพอนั้นมาปุ๊บเราก็ย่อยๆไปรับข้าวโพด
นะ2 ล้านบาทลายหนึ่ง นะครับ2 ล้านบาทนะครับลายหนึ่งนะครับ200 ตันต่อวัน เอาละครับท่านถ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเดินทางต่อครับ นะ
แล้วก็
เราเดินทางต่อนะครับ
เครื่องนั่นเดินเครื่องโน่น เดินเครื่อง
อ๋อ